เพราะความรู้เขาน้อยเขาไม่ได้จบปริญญาตรีไง อืมยากนิดนึง นี่จะฟุตบาทฟุตบาท ฟุตบาทเขาเริ่มคืนแล้วน่ะ แต่คนที่ขายหน้าร้านน่ะตั้งน่าจะอยู่ในเขตแนวสีเหลืองอะได้อยู่ปืนฉีดน้ำก็บอกใหญ่ๆใหญ่ๆ เดี๋ยวพาชิปปอมไปดูใกล้ๆนะ <laughs> ไปนกเอี้ยงไปดูไปดูปืนฉีดน้ำใหญ่ๆ เมื่อกี้เราเดินฝั่งนี้แล้ว เดินฝั่ง ฝั่งนี้ <coughs> วันนี้เราเดินฝั่งนี้บ้าง ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง แดดกำลังร้อนเลย ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเมื่อกี้ถังน้ำแข็งเลยนะโอ้น้ำแข็งเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะเออ ว่าจะไปถึงเอ่อวัดหัวลำโพงไม่ถึง <laughs> เดินเล่นแถวนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะขอบคุณนะคะ พอได้ผ่าน ผ่านดุสิตธานี ก็เลยจีบน้องพาเปียก เอ่อคุณพี่พยาบาลคนสวยของเรา <laughs> เสียดายลูกชายย่าเขาไม่ได้จบปริญญาตรีคนเล็ก เขาอยากไปอยู่ต่างประเทศเราก็อยากไป แต่ว่าเรา มันเรียนไม่ตรงอะนะเราเรียนสายเนี่ยสายบริหารธุรกิจเอออะไรนะเขาเรียก อุ้ยดูตึกเก่าๆดีกว่าคุยเรื่องอื่นเนาะเนาะ ดูดูดูตึกดูตึกเก่าๆนี่ พาเปียตึกเก่าๆดูสิ นี่หัวถนน หัวถนนเอ่อหัวถนนศาลาแดง เนาะ ฟุตบาทไปเดินข้างล่างไหมล่ะนี่ ไปเดินข้างล่างกันได้นะนี่ข้างบนข้างบน สุดเขตพื้นที่ศาลาแดง อืมรฟม นี่ สิ้นสุดรฟมวันนี้เราไม่ได้ไปข้างล่าง ของรฟมคือใต้ดินนะนะ เออ ขอเดินตรงนี้หน่อยแล้วกันข้างล่างร้อนมาก ขอบคุณนะจ๊ะเกษตรบ้านสวน thank you เด้อ ตึกเก่ายังมีอยู่ใช่ อันนี้ด้วยนะเดี๋ยวพาเปียพาไปดูย่าพาไปดู เอ่อตึกธนิยะนะ วันก่อนเข้าไปตึกธนิยะแล้วก็ อีกสองวันไอ้ไอเนี่ยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแผ่นดินไหว <laughs> น่ากลัวไหมล่ะ วิ่งกันมันเลยแถวเนี้ยโอ้โห เนี่ยเนี่ยลงไปตรงเนี้ยจะเจอธนิยะละ <coughs> ไป พาน้องพาเปียเดินเล่นสีลม ถิ่นเก่าถิ่นเก่า เออ สถานีเขาจะเปิดเพลงนี่นะ เออสงกรานต์ สงกรานต์บ้านเรา เสียงเพลงเข้าจะโดนไหม <laughs> อ่ะ วันนั้นย่ามาไลฟ์ตอนประมาณหกโมงเย็นโอ้โหเพลงตรงนี้นะ กันนำฮึมฮึมฮึมเลยฝั่งนู้นน่ะนั่นน่ะฝั่งนู้นเซ็นทรัลเหมือนกัน แต่เป็นเซ็นทรัล เซ็นทรัลคอมเพล็กซ์ สีลมสีลมคอมเพล็กซ์ โอ้ตายตายเพลงเพลงเพลง นี่ถึงธนิยะแล้วธนิยะฝั่งขวาคอนแวนต์ฝั่งซ้าย นะสถานีเขาเปิดเพลงดังมาก เนี่ยวันก่อนแผ่นดินไหวย่าอยู่ตรงเนี้ย คนออกมาจากตึกเต็มเลย แล้วก็วิ่งกันมันเลยครับพี่น้อง นี่ธนิยะธนิยะจะเป็นห้างดองกี้แล้ว เนี่ยเราไปเดินข้างในกัน หลบเสียงเพลงหน่อยเพราะว่าสถานีเขาเปิดเพลงช่วยเหลือเกิน <laughs> ช่วยใครรู้ไหมช่วย ช่วยคนมาเล่นน้ำ นี่คือตึกธนิยะแล้วจ้าซอยธนิยะ ติดกับพัดพงอะค่ะ เออ อาคารยาดาก็อยู่แถวนี้ ยาดาปาร์กิ้ง เนี่ย สี่สิบปีแล้วใช่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยใช่ไหม เออ